มดแบบ จริงๆท่านผู้ชม คันแบบไม่รู้จะคันยังไงอ่ะมันลาม ลามแบบโอ้โห สุดจริง อ่ะนะครับผมกราบขออภัยนะครับผมพอดีผมทำอะไรคนเดียวมันจะช้านิดนึงนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่แกะดำ MNK นะครับผมอยู่กับผมมิสเตอร์บิ๊กนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมนะหลายๆท่านนะผมขอเวลาพี่ๆที่รับชมไลฟ์อยู่สักครู่นะครับพี่นะผมขออธิบายให้พี่ๆที่เขารับชมรับชมอยู่ในช่องทางของ YouTube นะครับผมนะที่รับชมอยู่ในแกะดำ MNK นะครับผมเราจะมา เจอกันนะครับผมอย่างพี่ที่อยากรับชมไลฟ์นะครับผมว่าไลฟ์สดวันไหนนะครับผมสังเกตดูง่ายๆครับทุกคืนวันพระเวลาสามทุ่มตรงนะครับผมนะโดยประมาณนี้นะครับผมอาจจะมี late นิดๆหน่อยๆนะครับผมผมกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวมาเจอกันได้พี่เรามาเจอมาคุยมาคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยนะครับผม ก็เอาไปว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพูดไปแล้วก็สำรวจไปเลยนะครับผมนะ โอ้ยผมจัดให้แล้วนะเอาเป็นแบบว่ามีเวลาดีกว่าเนาะ มีเวลาและมีวันดีกว่าพี่หลายๆท่านมารอผมว่าผมจะว่างเมื่อไหร่นะ นี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมที่รับชมไลฟ์อยู่นะครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรา ผม รอบนี้มาทำภารกิจเหมือนเดิมพี่นะครับผมหลังจากที่เราเจอเงาไปนะแต่รอบนี้ผมจะพามาที่ป่าก่อนนะครับผม พี่ในช่องทางของ YouTube นะ คือ ก็งงคำว่าป่าช้าเก่านะครับผมคำว่าป่าช้าเก่าคือบริเวณที่ผมกำลังเดินสำรวจอยู่นะครับพี่ มันเป็นบริเวณป่าช้าครับที่ว่าไม่ได้ใช้งานแล้วทำไมถึงไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับผมเพราะแต่ก่อนนะครับผมเคยมีการ เอา เศษกระดูกนะครับผมที่ว่าได้ทำการเผาจากกองฟอนนะครับผมแต่ก่อนเมนยังไม่มีนะแต่ก่อนเป็นกองฟอนนะครับผมเขาได้มาบูรณะนะครับผมสร้างขึ้นมาให้เป็นเมนนะครับนี่ คือผมไม่อยากเดินไปมั่วครับเพราะว่าเนี่ยทางใต้ๆเนี่ยนะครับผมจะมี เรียกว่าเป็นบรรพบุรุษได้เลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับพี่ สวัสดีจ้าน้องจอยสวัสดีครับสวัสดีพี่สาวด้วยนะสวัสดีนะครับนะ พี่ๆอย่างงงนะ นะครับผมเดี๋ยวผมไปที่เมนกันเลยนะ ชัดๆนะครับ คนเดียวเหมือนเดิมนะพี่เช็คเสียงให้หน่อยนะครับนะเช็คเช็คเช็คนะถ้าภาพชัดเสียงชัดนะกดส่งสติกเกอร์ให้หน่อยนะครับผมแต่ถ้าใครบอกว่า มันไม่ชัดนะครับผมหรือว่าเสียงเบาไปนะครับผมก็พิมพ์บอกนะครับผมส่วนใครว่าปกติกดส่งสติกเกอร์มานะครับพี่ ผมจะเดินลุยไปอีกหน่อยแล้วกันอะเผื่อพี่ไม่เชื่อ มันไปได้อีกไกลเลยพี่มันกว้างมากๆอุ้ย อุ้ยเข้าตาผมไม่ได้ใส่แว่นนะลืมเอาแว่นมา เนี่ยมันลุยไปได้อีกลึกเลยพี่ นะขอโทษนะครับถ้าผมเหยียบ อะไรผมไม่ได้มีเจตนานะครับนะ มัน มืดครับและยิ่งรอบนี้ผมสายตาสั้นนะครับมันเลยทำให้การมองเห็นการอะไรอ่ะ มีอีกแล้ว กลิ่นสงกรานต์อีกแล้ว นะผมรู้แล้วขอขอบคุณนะครับผม ขอขอบคุณพี่ที่บอกนะครับผมกลิ่นสงกรานต์คืออะไรผมดู ผมนึกออกอุ้ยเกี่ยวกล้อง อุ้ย ขอโทษท่านผู้ชม ไม่ได้ใส่แว่นมันเลยมองไม่ค่อยเห็นครับ ขอขอบคุณนะครับผมผมมาอ่านนะครับผม ในช่องของ YouTube อันนี้ขออนุญาตเอ่ยถึงนะผมไปอ่านที่ว่าของพี่เบิร์ดนะครับผมที่ได้เอาคลิป ไปลงนะครับผมก็มีคนคอมเมนต์มาว่าเป็นกลิ่นอบเออใช่นะครับผมเป็นกลิ่นอบกลิ่นน้ำอบ นะครับก็ขอขอบคุณความรู้สำหรับตรงนั้นด้วยนะ แต่ทางช่องผมยังไม่มีใครบอกบอกว่าเป็นกลิ่นแป้งนะผมก็น่าจะแป้งแหละแต่ถ้าน้ำอบคือน่าจะใช่อ่ะกลิ่นสงกรานต์อย่างนั้นนะพี่ เนี่ยดู มืดตื้อเลยท่านผู้ชม ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไฟอะไรตรงนู้น เมื่อกี้มีดวงอ๋อหิ่งห้อยโอเคหิ่งห้อยตะกี้นี้ตอนแรกเป็นไฟพี่ใครเห็นไหม เมื่อกี้นี้เป็นไฟนะครับผม ไปต่อครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่บริเวณจุดจุดนี้ก่อนที่จะขึ้นเมนนะครับผมบริเวณจุดจุดนี้พี่ เป็น เขาเรียกว่าที่ญาตินะครับผมแต่ทางภาษาบ้านๆคือเป็นศาลานะครับศาลาที่ว่าญาติผู้เสียชีวิตจะมารอนะครับผมเป็นตัวยูเลยนะครับผมอ้อมาเนี่ย นะครับเนี่ย จะเดินให้ดูก่อน ก่อนที่จะไปเข้าเมน เห็นไหมครับ นะผมต้องส่องพื้นนะครับผมกราบขออภัยนะถ้าบอก บอกว่าผมส่องพื้นหรือเวียนหัวปวดหัวนะขอกราบพระเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนิดนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับพี่ สวัสดีจ้านะครับผมลุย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 ครับ นะครับเดี๋ยวผมมาผมจอดรถเสร็จเตรียมกล้องเลยยังไม่ได้กราบพระกราบ ไหว้เลยนะครับขออนุญาตกราบพระนิดนึงนะครับผมนะ ครับเอาฤกษ์เอาชัยครับ ไม่มีแว่นทำอะไรก็ลำบากนะท่านผู้ชม เนี่ย บริเวณตรงนี้นะครับผมจะเป็น เนี่ยพระที่บวชนะครับผมก็จะมีพระท่านผู้ใหญ่นะครับผมก็พระที่บวช หน้าไฟนะครับผมนี่เห็นไหมโกศจะอยู่ข้างหลังนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เป็นโกศนะครับโกศล้อมรอบนะตรงเมนก็คือเป็นโกศอยู่ทางด้านนู้นก็มีโกศนะทางด้านนู้นเลยนะครับนะ รอบนี้เหมือนเดิมแต่รอบนี้ มันฉุนนะท่านผู้ชมผมฉุนนิดนึงแหละแต่ก็ไม่ว่าไม่ว่านะ นี่เป็นเออ โอเคเทียน โอเคนั่นรถผมนะเดี๋ยวมันเรืองแสงเงี้ย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะ ถ้าเห็นอะไรแบบแปลกๆนั่นคือรถผมนะครับรถผมมันเรืองแสงนะ ชัดๆอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเริ่มทำภารกิจแล้วนะครับนะใครมีดาวส่งดาวให้หน่อยนะครับนะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมแต่ผมไปบอกกล่าวแล้วนะครับผมนะคือที่ผมเพิ่งจะ เดี๋ยวเวลาผมพูดไปไอ้นี่ไปนะกราบขออภัยนะท่านผู้ชม น่าจะเห็นเนาะ เห็นแล้ว อ่ะนะครับผมกราบขออภัยท่านผู้ชมเสียงยังชัดอยู่เนาะเช็คเช็คเช็ค ที่ว่าตอนแรกว่าผมอ่ะจะมาถ่ายนะครับผมแล้วพอดีมีผู้เสียชีวิตนะครับผมเขาได้มีการใช้นะครับผมเพิ่งจะใช้ไป เมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับผมคือเมื่อวานเขาเมื่อวานตอนเย็นนะก็ได้มีการเก็บกระดูกไปแล้วนะครับผมเพราะนั้นแล้วข้างในนี้นะครับผมท่านจะได้รู้เลยว่าใครที่ดูในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับว่าการวางการอะไรมันเปลี่ยนมันไม่ใช่ว่ามันล้างนะแต่บริเวณตรงเนี้ย คือ เขาเรียกว่า ต่างจังหวัดที่มันไม่มีศาลาเก็บแบบสวยๆหรูๆนะครับผมของที่ใช้เสร็จก็คือต้องเอามาเก็บในนี้นะครับผมเอาไว้ข้างนอกคือมันเปียกฝน นะครับ ผมขออนุญาตเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวมาดู นะครับผมขอแล้วเป็นผู้หญิง อาจจะเป็นเพราะเกลียวเหมือนเดิม หรือเปล่า แต่มันหนักอะเป็นที่เกลียวได้เหรอ ขออนุญาตนะครับ <coughs> ขอไปครับ ผมรู้แล้วอันเนี้ยผมรู้แล้วรอบที่แล้วที่ผมอึบออกอะ ศึกษาครับ รอบที่แล้วที่ผมถ่ายตรงนี้แล้วออกไปที่ว่ามันมีกลิ่นนะครับผม มันคือกลิ่นฟอร์มาลีนครับที่ว่าฉีดในร่างของผู้เสียชีวิตนะครับผมบวกกับกลิ่นน้ำมัน นะครับผมเลยทำให้เรา อาเจียนออกมาในตอนนั้น ขออนุญาตกลิ่นมันระบายนิดนึงนะท่านผู้ชม ระหว่างรอกลิ่นมันระบายอีก จุดธูปเลย นะมันจะได้เร็วๆหน่อย นะครับ ปักไหนอ่ะ เดี๋ยวค่อยปัก อย่าสั่นสิ แอครออยู่ตั้งนานอ่ะอย่ามาสั่น ตกม้าตายได้ไงล่ะบิ๊กเอ้ย จบเลย จบ ผมก็ยังเป็นคนนะที่ยังมีความกลัวอยู่นะครับ แต่ต้องแอคนิดนึง นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผมดวงวิญญาณสัมภเวสีนะครับผมที่อยู่แถวนี้ ถ้ายังมีอยู่ ช่วยมาปรากฏตัวปรากฏกายนะให้ได้เห็นให้ได้สัมผัส ให้ได้รู้ว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริง ช่วยออกมาเพื่อให้เป็น อาจจะเป็นเสียงรถ อาจจะเป็นเสียงรถเสียงแมลงโอเคเสียงแมลงเสียงแมลงเสียง ผมสวดถึงไหนละโอ้โหผมอัญเชิญถึงไหนละ อ่านะครับผมช่วยมาปรากฏตัวปรากฏกายให้ได้เห็นให้สัมผัสนะนะครับผม ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดประการใดนะด้วยการที่รู้หรือไม่รู้นะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะกราบขออภัยด้วย อย่าถือโทษโกรธผมคนนี้เลยนะครับนะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาลบหลู่แต่อย่างใดนะครับ อย่าลืมท่านผู้ชมเห็นด้วยนะ ปัก ท่านผู้ชมไปปักกับผมก่อน หาที่ปักก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นมาให้กลิ่นมันระบายก่อนนะท่านผู้ชมให้กลิ่นมันระบายก่อนนะครับนะขอให้กลิ่นมันระบายก่อนนะครับเดี๋ยวเราปักธูปก่อน สวัสดีพี่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนะทักทายกันได้นะทักทายกันได้นะกดส่งสติกเกอร์ได้นะ กรอบมันเพิ่งโดนน้ำนะครับท่านผู้ชม กรอบกึบเลยนี่นะครับผมปักอยู่ข้างเมนนะ ปักไม่ได้ด้วยดิ โอเค ปักเอียงหน่อยนี่บริเวณข้างเมนถ้าใคร ไปต่อกลิ่นน่าใจนี่แหละ คือรอบที่แล้วครับท่านผู้ชม รอบที่แล้วผมได้เอาขี้เถ้าป้ายตานะครับ รอบนี้ จะเกือบเหมือนเดิม รอบนี้จะเกือบเหมือนเดิมครับแต่จะไม่เหมือนเดิมอ่ะงงใช่ไหม ผมก็งง อ่ะแป๊บนึง จะได้เห็นข้างในชัดๆอ่ะเห็นข้างในก่อนลืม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 กลับขออภัยท่านผู้ชมเห็นไหม มุมมองเปลี่ยนไปใช่ไหมครับท่านผู้ชม นะใครได้ดูครั้งที่แล้วนะครับจะรู้ว่ามันเปลี่ยนไป เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่ว่าเขาเลิกทิ้งมันเป็นแค่ ผมไม่โกรธนะที่พี่คอมเมนต์มานะ ว่าเอ้ยเขาเลิกใช้ไปแล้วนะเขาใช้อยู่พี่เห็นไหม นี่คือคราบ คราบเนี่ยอ่ะไอ้ไอ้เนี่ยมันคือเห็นดำๆอย่างเงี้ยใช่ไหม ทุกคนนะครับผมส่วนใหญ่ก็คิดว่าโอเคมันเป็นคราบน้ำมันคราบขี้เถ้าแหละ นะครับผมเนี่ยตรงนั้นอะนะครับผม แต่คราบน้ำมันคราบขี้เถ้า ที่ท่านคิดกันอะถูกนะครับแต่ถูกไม่หมดเพราะว่าในบางจุดอะ มันเป็น เนี่ยที่มาจากร่างกายของเรานะครับผมซึ่งไม่ใช่เลือดนะครับเป็นน้ำหนอง นะครับผม เป็นที่ออกมาจากร่างกายอะเนี่ยที่ผมบอกว่ามันตก อันเนี้ย กระเบื้องอะเอาลงไปรองข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้ผมเปิดอันนี้เลยแล้วกันนะ ถ้าผมพูดไปแล้ว คือมันต้องอธิบายอะครับนะพี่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 ที่เข้าใจอยู่แล้วนะอย่าหาว่าผมอวดรู้เลยนะครับผมนะเพราะหลายๆท่านอะยังไม่รู้บางเรื่องอะสิ่งที่ผมไม่รู้ก็มีนะครับผมนะสิ่งที่ผมไม่รู้พี่ๆสามารถบอกสามารถบอกกล่าวแนะนำได้นะครับผมอย่างเช่นตอนเออ อย่างไอตอนนั้นอะที่ผมมากินสงกรานต์อะผมก็ไม่รู้นะผมก็ไปรู้มาจากพี่พี่เบิร์ดอะในช่องของ YouTube ที่ผมไปดูอะ นี่ไง รอบนี้เปิดเต็มนะ เห็นไหม พี่ๆนะบอกถึงคนที่ยังไม่ทราบนะครับผมคนที่ยังไม่เห็นในมุมนี้นะ เห็นไหมฮะ นี่ที่กระเบื้องนะครับผมจะลองบริเวณตรงนี้ เพราะว่าขี้เถ้าเขาไม่ได้ลองแบบเอากระเบื้องวางไว้ตรงนี้นะมันอยู่ข้างล่างอีกมันจะมีห้องข้างล่างนะครับผมนะ ห้องข้างล่างตรงนี้ก็มี นี่ครับเดี๋ยวผมเอาขี้เถ้ารอบนี้ขี้เถ้าหายากด้วย เพราะว่ามันยังไม่แห้งเลยอะท่านผู้ชม ยังไม่แห้งอะทำไม อืมแป๊บนึงนะครับ อืม สุดยอด โอ้ เอาจากน้ำมันเลยเหรอ ผมหาขี้เถ้าให้ไหมเดี๋ยวไปดูข้างล่างเดี๋ยวขอไปดูข้างล่างนะครับ นะพี่อุ้ยขอบคุณครับไม่ต้อง คือเป็นอย่างนี้พี่นะครับผมผมเข้าใจในที่ พี่เป็นห่วงนะครับนะผมไม่ดื้อเลยพี่ผมไม่ดื้อเลยแต่ว่ามันมีผมอยาก คือตามหลักอ่ะมันไม่จำเป็นที่ผมต้องพิสูจน์อะไรให้แบบว่าให้ได้รู้เลยอ่ะแต่คือแบบโอเคตอนนั้นเราทำสุดไปแล้วนะตอนนั้นผมทำสุดไปแล้วนะแต่คือว่า มันมีที่เขาบอกว่ามันมีมุมโอเคใช่มันเป็นมุมกล้องที่มันแบบว่าผมเอามือออกไปจากมุมกล้องก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่า เฮ้ยเอาไปเช็ดหรือเปล่าหรือไปเปลี่ยนเป็นแป้งหรือเปล่านะครับนะ นั่นแล้วรอบนี้ เดี๋ยวเช็ดแบบเอาหน้าเข้าไปถูเลย ดีกว่า หาขี้เถ้าก่อนแป๊บนึงนะครับขี้เถ้าว่าไม่ใช่แบบขี้ดินขี้ไม้นะก็คือกระดูกนั่นแหละ ขออนุญาตนะครับ รอบนี้เรามาใต้เมนกัน เหมือนทำสารคดีไงก็ไม่รู้นี่ที่ผมบอกนะ นี่คือขี้เถ้าทั้งหมดเลย นะ เนี่ยขี้เถ้าหมดนี่คือปล่องบริเวณข้างบน เนี่ยคือขี้เถ้าหมดเลย เดี๋ยวเอาจากตรงนี้แหละ เนี่ยแม้ที่ตกลงมาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะขออนุญาตนะครับ นะ ทั้งหมดเลยครับ นี่นะครับผม เอรุ่นนี้ก็คือไม้โลงนะครับผม ทั้งหมดเลยคือขี้เถ้าของเขา เห็นไหม เป็นกองกองอย่างนี้ นะครับผมก็ใช่นะแต่ผมจะไม่เอางี้อย่างนี้ขาวเดี๋ยวบอกเป็นแป้ง เอาอย่างนี้เลย ชัดๆนี่ตรงป่อง นะ ให้รู้ให้เห็นพี่ถ้าพี่บอกว่าผม กดกดหัวใจผมหน่อยนะนะวันนี้ผมพูดเยอะหน่อยนะเพราะว่าหลายๆท่านไม่รู้นะ ถ้าไม่รู้เราก็ควรบอกอย่างที่ผมไม่รู้พี่ก็ควรบอกผมนะ ไป เห็นเห็นนะครับ นี่นะขี้เถ้า รอบนี้ รอบที่แล้วผม เอามือ ไปถู พี่บอกว่า ผมอะ โรยแป้งไว้หนึ่งโรยแป้งไว้สองนะครับ ผมอะแอบเช็ดออก แล้วค่อยมาป้าย เพราะนั้นรอบนี้เห็นเห็นไม่ต้องใช้มือครับ ขออนุญาตนะครับนะ สกปรกก็ต้องทำแล้ววะ แหยงเลย ไป ชัดๆแต่ขอเช็ดตรงปากออก ชัดนะ ไม่มีการผ่านมือผ่านอะไรทั้งนั้น เนี่ย นะ ผมขออนุญาตเช็ดตรงปากออกนะครับ เข้าปาก หอมกรุ่นจากเตาไปต่อครับ ภารกิจ เห็นเห็นนะครับเดี๋ยวอันนี้ปิดเลยแล้วกัน กันผมลืม กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับพี่ หัวใจมาต่อไปตั้งกล้อง ไฟตรงนู้นคือไฟทางนะครับพี่ ชัดๆโอเคเคลียร์นะหลุมข้างล่างชัดเจนแล้วนะ ชัดๆยังไม่ได้เช็ดออกเช็ดแค่ตรงปาก ตอนนั้นน่ะ มีเงาเห็นเป็นรูปร่างเงาครับ ซึ่งหายไปในเมน อุ๊ยเหมือนผมโดนมดกัดหรือเปล่า น่าจะมด มดจริงด้วย มดจริงด้วยท่านผู้ชม น่าจะมาจากข้างล่างนั่นแหละ มดมาเพียบเลย นะ รอบนี้ที่นี่แรงแรงจริงมดกัด หลายคนเปิดเปิดทำไมนะครับผมบอกก่อนนะตอนแรกว่าจะเอาขี้เถ้าจากตรงนี้แหละ แต่ไปมา มันไม่มีครับมันยังไม่แห้งครับเลยไปเอาข้างล่างนะครับ โอ้ยหมดโอ้ยเอาแล้วโอ้ยโอ้ยแล้วมีมดโอ้ย สุดจัด โอ้ย ขอโทษนะครับขอโทษนะพี่ มดจริง มดไต่พี่ เนี่ยที่ผมบอกมันมีเงาหายไปบริเวณช่วงนี้ เดี๋ยวลองตั้งกล้องล่างแป๊บนึง ว้าย ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องแป๊บโอ้ย แป๊บนึงนะครับ มดกัด แป๊บนึงทำไมไฟมันมืด อ๋อโอเค โอ้ย น่าจะได้ น่าจะได้นะ เนี่ยมันหายช่วงนี้รอบนี้ผมเลยเอาไฟมาเพิ่มมันสว่างขึ้นกว่าเก่านะท่านผู้ชม นะครับ ผมไม่มีตาหลัง อัญเชิญแล้ว คัน หมด นะครับแป๊บนึงนะ รอบนี้ขอมองเงี้ยเพราะว่ารอบแล้วผมมาหันกล้องมามองแต่กล้องแต่เงามันโผล่ตรงนี้ หรือว่าลืมลืมอัญเชิญแป๊บนึงนะผมขออัญเชิญก่อนนะแต่ผมอัญเชิญไปแล้วอ่ะนะครับผมดวงวิญญาณนะสัมภเวสีนะ ถ้ายังอยู่นะครับผมช่วยมาปรากฏตัวปรากฏกายนะครับ นะครับผมช่วยมาปรากฏตัวปรากฏกายนะให้ลูกช้างได้เห็นให้ได้สัมผัสด้วยนะครับผมนะไม่ว่าเป็นผีปู่ผีย่าผีตาผียายนะครับผมหรือผีวัยรุ่นนะครับผมหรือผีเด็กน้อยนะครับผมนะช่วยมาปรากฏตัวปรากฏกายให้รู้ว่าได้สัมผัส ให้เห็นหน่อยนะครับนะช่วยไม้เห็นแต่ต่อหน้าแบบจะๆหน่อยนะครับนะรอบที่แล้วไม่เอาแบบข้างหลังนะผมมองไม่เห็นนะผมโดนผู้ชมว่าด้วยนะว่าตาเซ่อนะครับนะ นะช่วยหน่อยนะครับนะนะช่วยผมมาหากินหน่อยนะ หมดคันไฟ นะขอ หรือไฟสว่างไปปะไปถึง ก็ไม่มีหรือมีแต่ผมไม่เห็น ขออยู่เงียบแป๊บนึง ขออยู่เงียบก่อนนะครับ ขอขอโทษขอโทษไม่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 ขอโทษครับเวลาขยับแล้วมันไอ้นี่ เออได้ยินเนาะฮัลโหล test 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 น่าจะได้ยินนะท่านผู้ชม แล้วพี่อะเงามันเป็นรูปร่างเงาอยู่ตรงนี้ แต่ผมมองไม่เห็นผมมองเห็นความสว่างได้แค่เนี้ยประมาณแค่เนี้ยถึงขั้นประมาณขั้นเนี้ยพี่ มด อัดครับร้อนครับ มดแบบ จริงๆท่านผู้ชม คันแบบไม่รู้จะคันยังไงอ่ะมันลาม ลามแบบโอ้โห สุดจริง เหงื่อเริ่มมาท่านผู้ชมไม่รู้ท่านจะเห็นหรือเปล่านะครับ รอบนี้ไม่มี โอ้ย มันน่าจะไปเหยียบตรงรังมันอะ หรือวันนี้ผมไม่มีของเส้นมาให้เขาเป็นไปได้ไหมครับท่านผู้ชม ไม่มีอ่ะ ท่านผู้ชมน่าจะเสียเวลา วันนี้ท่านผู้ชมน่าเสียเวลาเปล่า อ่ะ นะครับผมไม่มีก็คือไม่มี ไม่เห็นก็คือไม่เห็นรอบนี้เลยอยากจะหันหน้ามาคุยกับพี่นะ แต่รอบที่แล้วอ่ะ ผมคุยอย่างนี้ไง แล้วมาหลังมองไม่เห็น หรืออาจเป็นแมลงหรือเปล่าก็เดี๋ยว การเสียเวลาอ่ะเดี๋ยวปิดปิดปิดเลยแล้วกัน นานๆได้เห็นเต็มตัวเนาะหล่ออยู่เนาะ ขอหล่อๆหน่อยนะครับนะ ขอหล่อแบบเต็มตัวหน่อย นะครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมจนจบนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe นะแล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมใครที่ทำให้สามอย่างนี้ขอขอบคุณจริงๆขอขอบคุณจากใจครับ มันไม่มีท่านผู้ชมแล้วอีกอย่างมันเริ่มมีเสียงเพลงแล้วผมต้องรีบจบก่อนเพราะเดี๋ยวใน YouTube อ่ะเอาลงไม่ได้เดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์เสียงถ้าท่านผู้ชมฟังจะมีเสียงครับขอขอบคุณครับต้องรีบลงก่อน ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ